ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนากองเสือป่าขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีพระราชประสงค์ให้เจ้านาย ข้าราชการ พ่อค้า และประชาชน มีโอกาสเข้ารับการฝึกอบรมอย่างทหาร เพื่อช่วยเจ้าหน้าที่รักษาความสงบตลอดจนเตรียมพร้อมไว้ เพื่อป้องกันรักษาดินแดนในคราวที่จำเป็น เสือป่ามีสองพวก คือกองเสือป่าหลวง และกองเสือป่ารักษาดินแดน กิจกรรมของเสือป่าคือซ้อมรบ หรือประลองยุทธ โดยทรงนำในการฝึกด้วยพระองค์เอง เมื่อทรงสถาปนาเสือป่าผ่านไปได้สองเดือน ก็ได้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือขึ้น เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นเวลาสามปีหลังจากการลูกเสือได้ถูกสถาปนาขึ้นที่อังกฤษ โดยทรงมีพระราชปรารภความว่า กองเสือป่าได้ตั้งขึ้นเป็นหลักฐานแล้ว ฝ่ายเด็กชายสมควรได้รับความฝึกฝนในส่วนร่างกายและจิตใจ เพื่อว่าเมื่อเติบใหญ่จะได้รู้จักหน้าที่ประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง และได้ทรงกำหนดข้อบังคับลักษณะปกครองลูกเสือขึ้นกิจการลูกเสือจึงเริ่มกำเนิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา โดยได้ส่งพระราชทานคำขวัญให้กับลูกเสือว่า เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ ทรงพระราชทานชุดลูกเสือให้เด็กชายชัดบุญนาค มหาดเล็กสวมใส่ ทรงตรัสว่าในหน้าที่ซึ่งข้าได้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทลูกเสือของชาติขึ้นมา ข้าให้เจ้าเป็นลูกเสือคนแรกของประเทศสยาม ต่อไปนี้เจ้าจะประพฤติตนอย่างเด็กกลางถนนอีกไม่ได้ เพราะเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าแผ่นดินรู้จักเสียแล้ว เมื่อครั้งที่เมืองสุพรรณบุรีได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จสักการะพระสถูปเจดีย์ยุทธหัตถีพระองค์ทรงนำเสือป่าและลูกเสือออกเดินทางจากนครปฐมถึงสุพรรณบุรีใช้เวลาสามวันสองคืนจึงนับเป็นการเดินทางไกลครั้งแรกของลูกเสือ และในการนี้เองเมื่อพระองค์ทรงประกอบพิธีสักการะแล้วเสร็จพระองค์ทรงกล่าวประกาศความว่าบัดนี้นับเป็นสุภนิมิตหมายอันดีแล้วขอให้บรรดาเราท่านทั้งหลายจงเปล่งเสียงว่าชัยโยโดยพร้อมกันเถิดจึงนับเป็นการเริ่มต้นของการกล่าวคำว่าชัยโยมาจนทุกวันนี้ หลังจากได้ทรงสถาปนาการลูกเสือขึ้นเป็นหลักฐานแล้วยังทรงเตรียมการที่จะสถาปนาเนตรนารีหรือที่เรียกกันว่าลูกเสือหญิงขึ้นมาด้วยเพื่อให้เป็นสิ่งคู่กันกับลูกเสือและมีพระราชประสงค์ที่จะให้มีการฝึกฝนในแบบเดียวกันให้กับเด็กหญิงบ้างได้ส่งร่างกฎระเบียบต่างๆเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ประกาศตั้งพระองค์ได้เสด็จสวรรคตเสียก่อน อันเนื่องมาแต่การเตรียมการให้มีการชุมนุมลูกเสือแห่งชาติขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หกแต่มีเหตุมหาวิปโยคเสียก่อนพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงให้มีการจัดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติขึ้นในงานพิธีฉัตรมงคลปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในการชุมนุมครั้งนี้มีลูกเสือเข้าร่วมชุมนุมทั้งสิ้น สิบสี่ มณฑลและเป็นที่สมพระราชประสงค์จึงทรงโปรดเกล้าให้จัดให้มีการชุมนุมลูกเสือแห่งชาติทุกสามปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จึงได้มีการจัดชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่สองขึ้นโดยมีลูกเสือจากประเทศญี่ปุ่นเข้าร่วมชุมนุมด้วยจำนวน ยี่สิบ วันสงครามมหาเอเชียบูรพาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้จัดตั้งยุวชนทหารขึ้นเพื่อประโยชน์ในการรับสถานการณ์ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นส่งผลให้กิจการลูกเสือซบเซาลงจนสิ้นสุดรัชกาล ได้มีการออกพระราชบัญญัติลูกเสือ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่ง บรมราชูปถัมภ์คณะลูกเสือแห่งชาติ ได้มีการโอนทรัพย์สินของลูกเสือ ซึ่งตกเป็นของยุวชนทหารกลับมา เป็นของคณะลูกเสือแห่งชาติตามเดิม จึงทำให้ยุวชนทหารต้องสลายตัวไป กิจการลูกเสือได้เจริญก้าวหน้าอย่างมาก และแพร่หลายอย่างรวดเร็ว ทั้งในโรงเรียนและประชาชน เป็นยุคที่มีความรุ่งเรืองของการลูกเสือไทยในทุกด้าน และมีความก้าวหน้ากว่าอีกหลายประเทศที่เป็นสมาชิก สมาคมลูกเสือโลกยังไม่มี นั่นคือ ลูกเสือชาวบ้าน